สวัสดีจ้าเพื่อนๆ วันนี้จะมาชวนทำซาลาเปานะคะ ก่อนอื่นก็จะมีน้ำตาลทรายขาว สี่สิบ กรัม ยีสต์หนึ่งช้อนโต๊ะ นมอุ่น อันนี้เอาไปอุ่นมาแล้วนะคะ ใช้หนึ่งกล่องกับอีกครึ่งหนึ่งนะคะ นมอุ่นนะคะ ไม่ร้อนนะคะ อุ่นๆพอ ค่ะ คนน้ำตาลกับยีสต์ให้ละลาย เดี๋ยวเราจะพักไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีให้ยีสต์ พองตัวเป็นฟูๆนะคะ ให้ยีสต์เขาทำงานก่อน เดี๋ยวเราพักไว้แล้วเดี๋ยวสัก สิบห้า นาทีก็จะมานวดแป้งนะคะ ตอนนี้ยีสต์ก็กำลังจะครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งรอ แป้งใช้แป้งบัวแดงกับ แป้งตากิเลนเหลืองนะคะ ใช้ทั้งหมด สี่ร้อย กรัม ใช้อย่างละครึ่งค่ะ อย่างละ สองร้อย กรัมนะคะ แล้วก็มีผงฟู ผงฟูนี้ใช้ สองช้อนโต๊ะนะจ๊ะ แล้วก็เกลือ ครึ่งช้อนชา ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ร่อนเลยจ้ะ แล้วก็เทนมที่เราผสมไว้กับยีสต์นะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนี่เทลงไปในแป้งเลยจ้ะ คนผสมให้เข้ากัน แป้งเราจะเหลวไปนิดนึง เราจะเติมแป้ง เพิ่มอีกนะคะ เติมอีก หนึ่งร้อยกรัม รวมทั้งหมดเป็นห้าร้อยกรัมนะคะ เพราะเมื่อกี้กะนมไม่ถูก นมเยอะเกินไป ตอนนี้ใส่น้ำมันเลยค่ะ สี่ช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวคนสักพักเดี๋ยวเราจะใช้มือนวดค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้มือตอนนี้จะเละตุ้มเป๊ะเลย จะติดมือ เดี๋ยวเราจะใช้มือนวดแล้วนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็นวดสักประมาณห้านาทีก็พอค่ะ ไม่ต้องกดแรงนะคะ ประมาณนี้พอค่ะ เดี๋ยวเราจะหาพลาสติกมาคลุมไว้นะคะ นี่ค่ะได้แล้วพักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงจ้า ในระหว่างที่เรารอแป้งให้ขึ้นนะเราก็มาเตรียมส่วนผสมของไส้หมูแดงนะคะ ก็จะมีหมูบด อันนี้ใช้ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบกรัม มันหมูหนึ่งร้อยกรัม มีไข่ไก่หนึ่งฟอง พริกไทยพริกไทยป่น หนึ่งช้อนชาผงปรุงรสหนึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายประมาณสองช้อนโต๊ะนะคะ หอมใหญ่สับละเอียด กระเทียมสับละเอียด หอมใหญ่นี้ใช้ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ ผงพะโล้หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสถั่วเหลืองหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วดำหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีสีสีแดงสีผสมอาหารนะคะ เดี๋ยวเรามาผสมเครื่องแล้วเดี๋ยวเราจะไปผัดทีหลังนะคะ เททุกอย่างใส่อ่างผสมเลยค่ะ เราจะเอาไปผัด แบบไม่ต้องสุกมากค่ะ เพราะว่าตอนที่เราเอามาห่อใส่ใส่ไส้ซาลาเปานะจะได้สุกง่าย จะใส่ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะไม่ใส่แป้งค่ะ แล้วก็สีผสมอาหาร ใส่ไปก่อนหนึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวตอนที่เราไปผัดนะเราเพิ่มสีได้ตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวสีจะแจ๊ดกันไป ค่ะเดี๋ยวเราไปผัดกัน ตั้งไฟใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วก็เอาหมูที่เราคลุกผสมไว้มาผัดเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดจนหมูเกือบสุกแล้วนะคะ ค่ะ สีก็ได้ที่และสวยแล้ว สุกแล้ว นี่สีสวย เดี๋ยวเราก็ตักใส่ชามนะคะ แล้วก็พักไว้ให้เย็นก่อน ก่อนที่เราจะเอาไปห่อนะ ค่ะ เราก็ได้ไส้หมูแดงสวยๆนะคะ สีสันสดใสอร่อยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราพักไว้ให้เย็นแล้วเดี๋ยวเราไปห่อกันค่ะ ตอนนี้แป้งก็ ฟูขึ้นใช้ได้แล้ว นี่เห็นไหม แล้วก็จะมาทำการนวดแป้ง เดี๋ยวจะแบ่งแป้งเป็นก้อนๆก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็นวดไล่ลมสักพักหนึ่งนะคะ เราก็จะใช้แป้งนวล ใส่นวดเพื่อไม่ให้มันติด มือติด เขียงนะคะ ค่ะ ตอนนี้แป้งเราก็ไม่ติดมือละ เดี๋ยวเราก็แบ่งเป็นก้อนกลมๆเลยนะคะ ขนาดพอดี นี่ค่ะ แล้วก็แบ่งไปให้เสร็จก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนที่เรานวดแป้งแล้วก็ห่อไส้ขนมของเรานะคะ นี่นะเราก็ได้แป้งทั้งหมด สิบสี่ ลูกนะคะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ ลูกนะคะ แล้วก็เอามานวดอย่างนี้ มือแตะน้ำมันนิดหนึ่ง พักไว้นะคะ แล้วก็เอาผ้าปิด ผ้าคลุมไว้ไม่ให้ หน้าขนมแห้ง ไม่ให้แป้งของเราแห้งนะคะ เราทำไม่เก่งนะคะ เราไม่ใช่มืออาชีพ แต่เราทำกินเองได้ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนครบ เดี๋ยวเราจะมาใส่ไส้ เราก็จะเอาแผ่นแป้งมารีดแบบนี้นะคะ เราก็ตักไส้ห่อเลยค่ะ อันนี้เราไม่ได้จีบนะคะ เพราะ จีบไม่เก่ง ทำแบบนี้เลย นี่ แล้วเราก็เอาไปพักไว้ พักไว้ตอนพักไว้เอาผ้าปิดด้วยนะคะ นี่ เห็นไหม เดี๋ยวขอปั้นให้เสร็จนะคะ สำหรับใครที่จีบไม่เก่งก็ทำแบบนี้ได้เลยนะ ตักไส้มาหยิบนี้ประกบกันสองข้าง เห็นไหม แล้วก็หยิบนี้ประกบกันอย่างนี้ แล้วก็หยิบนี้ประกบกันแบบนี้อีก แบบนี้นะคะ ดึงเข้ามามันก็จะเป็นจีบของมันเอง นี่ค่ะ เดี๋ยวขอห่อให้เสร็จนะคะ นี่นะทุกคน จับอันนี้ประกบอันนี้บิดนิดหนึ่ง จับประกบแล้วก็บิดนะคะ เห็นไหม มันก็เป็นจีบเหมือนกัน แล้วก็ทำง่ายด้วย นี่ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะพักแป้งไว้ประมาณ สิบห้านาที แล้วเราก็จะไปนึ่งกันนะคะ สิบสี่ลูกได้ทั้งหมดสองชั้น ตอนที่เราพักแป้งนะ เราไปตั้งน้ำไว้เลยนะคะ ตั้งน้ำรอไว้เลย สำหรับน้ำที่เราจะนึ่งนี่นะ เราใส่น้ำส้มสายชูไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อที่ซาลาเปาของเราจะขาว สีขาวนวลสวยค่ะ เดี๋ยวรอน้ำร้อนแล้วเราจะเอาซาลาเปามาใส่นึ่งเลยนะคะ ตอนนี้น้ำร้อนแล้วเราจะเอาขนมลงแล้วนะคะ ส่วนด้านบนสุดนะ เราก็จะใช้ผ้าปิดไว้ เพื่อไม่ให้น้ำหยดลงหน้าขนมนะคะ แบบนี้นะ แล้วเราก็ปิดฝาเลยค่ะ นึ่งไฟกลางนะคะ เราก็จะนึ่งไฟกลางเป็นเวลา สิบห้า นาทีนะคะ ขนมของเราก็จะสุก เดี๋ยวมาดูตอนขนมสุกนะคะ ตอนนี้ซาลาเปาของเราก็นึ่งครบ สิบห้า นาทีแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกัน ว้าว เห็นไหม หน้าตาสวยน่ากินใช่ เดี๋ยวขอเอาออกจากซึ้งก่อนนะคะ นี่นะสุกแล้ว เราก็จะฉีกให้ดูแป้งดูเนื้อซาลาเปานะคะ ฟูๆเด้งๆค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากมีแค่นี้นะคะ เพื่อนๆลองไปทำกินดูนะคะ สูตรนี้รับรองอร่อยค่ะ ทำให้ลูกทานได้ อืม อร่อยค่ะ ขอบอก แอบกินอยู่หลังกล้อง ค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะ วันนี้มีแค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย